ในเรื่องของ Clock Tower ภาคแรกเนี่ยจะเป็นเกมสยองขวัญเอาตัวรอดที่เราจะต้องเลือกคลิกเมาส์เพื่อที่จะเอาตัวรอดจากเหตุการณ์สยองขวัญที่เราจะได้รับบทเป็นเด็กกำพร้าที่มีชื่อว่าเจนนิเฟอร์ซิมสัน ที่เดินทางมาพร้อมกับเพื่อนๆทั้ง 3 คนก็คือลอร่า แอน แล้วก็ลอตเต้ รวมไปถึงคุณครูอย่างแมรี่ด้วย ลอร่า แอน ลอตเต้ และเจนนิเฟอร์ เป็นเด็กในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า ซึ่งได้รับการอุปถัมภ์แล้วก็รับเลี้ยงดูจากชายชราผู้ร่ำรวยคนหนึ่งที่ชื่อว่าไซมอน บาโร ที่ได้เขียนจดหมายวันที่ 14 กันยายนปี 1995 ว่าต้องการรับเลี้ยงเด็กทั้ง 4 คนเอาไว้ที่คฤหาสน์แห่งหนึ่งที่อยู่กลางป่า โดยคุณครูแมรี่ได้พาเด็กๆเหล่านี้เดินทางผ่านป่ามาแล้วก็ได้เจอกับคฤหาสน์ของผู้รับเลี้ยง ซึ่งเจนนิเฟอร์ก็เริ่มสอบถามคุณครูแมรี่ว่าจะต้องเดินทางไปอีกไกลแค่ไหน แล้วก็คฤหาสน์นี้มันปลอดภัยหรือไม่ ซึ่งคุณครูก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอก เราใกล้จะถึงแล้ว เด็กๆทั้ง 4 คนตื่นเต้นกับการเข้าไปในคฤหาสน์ครั้งนี้มากๆ เพราะว่าเปรียบเสมือนการเริ่มต้นชีวิตใหม่ หลังจากที่ได้รับการถูกรับเลี้ยง คุณครูแมรี่ก็เลยพาเด็กๆเข้าไปในคฤหาสน์และเข้าไปนั่งรวมกันในห้องโถงทางเดินของคฤหาสน์แบโร แมรี่ได้สั่งให้เด็กๆนั่งรออยู่ที่โถงทางเข้าหลัก และเขาจะไปตามหาคุณแบโรที่เป็นผู้รับเลี้ยงมาให้ ซึ่งแมรี่ก็ได้เดินเข้าไปในห้องอีกฝั่งหนึ่ง ในขณะที่เจนนิเฟอร์แล้วก็เพื่อนๆก็นั่งคุยกัน แล้วก็รอสักพักหนึ่งจนกระทั่งก็เริ่มรู้สึกแปลก เพราะว่าคุณครูหายตัวไปนานเกินไป เจนนิเฟอร์เลยอาสาเดินไปสำรวจในห้องของคฤหาสน์อีกฝั่งหนึ่ง เจนนิเฟอร์ได้ยินเสียงกรีดร้องจากห้องโถงทางเดิน และเข้ามาพบว่าตอนนี้ไฟดับในห้องโถงลอร่า แอน และลอตเต้ได้หายตัวไปแล้ว ทำให้ตัวเกมก็จะเริ่มต้นขึ้นที่เจนนิเฟอร์ต้องเดินเข้าไปสำรวจ แล้วก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ต่างๆ แล้วก็จะเป็นการตัดสินใจของเจนนิเฟอร์แล้วก็ผู้เล่นว่าจะได้ฉากจบแบบไหนครับ เจนนิเฟอร์เข้าไปในห้องนอนของครอบครัวบาโร แล้วก็ได้พบกับรูปภาพของเด็กฝาแฝดคนหนึ่งที่แตกร้าว รวมไปถึงได้กลิ่นน้ำหอมแบบเดียวกับที่แมรี่ใส่อยู่ด้วย ทำให้เจนนิเฟอร์เลือกที่จะหยิบเอาน้ำหอมของแมรี่มา เจนนิเฟอร์เดินเข้าไปสำรวจในห้องน้ำต่อ และเปิดม่านออกมาก็ได้พบร่างของลอร่าที่ถูกผูกมัดเชือกไว้กับฝักบัว แล้วร่างของเธอนั้นก็ถูกกรรไกรยักษ์จัดการจนเสียชีวิต ซึ่งหลังจากนั้นใต้น้ำที่อ่างก็ได้ปรากฏตัวของฆาตกรที่ถือกรรไกรขนาดยักษ์ ได้พุ่งเข้ามาจะไล่ฆ่าเจนนิเฟอร์ เจนนิเฟอร์ตกใจมากแล้วก็รีบวิ่งไปซ่อนใต้เตียงของห้องฝาแฝดและฆาตกรมันก็ออกมาไล่ล่าเจนนิเฟอร์อยู่บ่อยครั้ง เจนนิเฟอร์ต้องเอาตัวรอดจากเหตุการณ์แล้วก็สำรวจคฤหาสน์เพื่อค้นหาความจริงว่าเพื่อนๆของเขานั้นยังรอดอยู่หรือไม่ รวมไปถึงตามหาคุณครูแมรี่ด้วย จนกระทั่งเจนนิเฟอร์ได้เจอกับห้องครัวที่มีแมลงเต็มตู้ไปหมด เธอเลยหยิบแฮมมาเพื่อที่จะนำไปใช้งานต่อ รวมไปถึงเธอยังไปเจอกับห้องแช่เนื้อที่ได้หยิบกุญแจสำหรับการปล่อยอีกาที่ถูกขังออกมาได้ เจนนิเฟอร์ได้ปล่อยอีกาออกมา จากนั้นเจนนิเฟอร์จะเข้าไปไขปริศนา แล้วก็ได้สำรวจหาความจริงจนได้พบกับกุญแจของคฤหาสน์อีกฝั่งหนึ่งทำให้เธอได้รับรู้ว่าคุณครูแมรี่นั้นก็ต้องการกุญแจนั้นเหมือนกัน เจนนิเฟอร์เลยเจอกับแมรี่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งครั้งนี้เจนนิเฟอร์ได้ดื่มชาของแมรี่แล้วก็สลบไป แมรี่ทำตัวแปลกๆมากๆ แล้วก็พยายามที่จะให้เจนนิเฟอร์นั้นสลบ แล้วก็จับไปเข้าในห้อง เจนนิเฟอร์ตื่นขึ้นมาก็ได้พบกับไซมอนบาโล ซึ่งเป็นผู้ที่ต้องการจะรับเลี้ยงเด็กทั้ง 4 คนในตอนแรกนะครับ สุดท้ายแล้วเขาก็ถูกขังพร้อมกับเจนนิเฟอร์ เจนนิเฟอร์ได้ให้แฮมกับบาโรกินทำให้เขาเนี่ยสามารถติดต่อพูดคุยกับเจนนิเฟอร์ได้ เจนนิเฟอร์ได้รับรู้ความจริงว่ามันมีสิ่งประหลาดอยู่ทางใต้ดินครับ ที่กำลังจับตาดูเจนนิเฟอร์อยู่ ส่วนต่อมาก็คือยังได้รับรู้ถึงการมีอยู่ของสองพี่น้องฝาแฝดอย่างบ๊อบบี้กับแดนบาโรสองพี่น้องที่ถือกรรไกรคนหนึ่งและอีกคนหนึ่งก็อยู่ทางใต้ดินของคฤหาสน์แห่งนี้ คนหนึ่งจะมีพฤติกรรมที่ค่อนข้างโหดร้ายที่จะถือกรรไกรแล้วก็ไล่จัดการคนที่เข้ามาในคฤหาสน์แล้วก็จะตามติดจนกว่าจะจัดการได้สำเร็จด้วย เจนนิเฟอร์ต้องการที่จะหาวิธีในการเอาตัวรอดจากกรงขังนี้ ซึ่งเธอก็ได้ค้นดูได้เจอกับกุญแจสีเขียวแล้วก็เปิดไขออกจากคุกได้สำเร็จ จากนั้นเนี่ยเจนนิเฟอร์จะเข้าไปเจอกับห้องปริศนาที่จะเป็นห้องที่เหมือนกับมีการถูกปิดเอาไว้อยู่ ซึ่งเจนนิเฟอร์ใช้เหล็กทุบกำแพงจนพัง ซึ่งนั่นคือห้องขังหรือว่าห้องทำคลอดของแมรี่ครับ ซึ่งดูเหมือนว่าศพที่เธอเห็นเนี่ยจะเป็นศพของพ่อเธอครับ พ่อของเจนนิเฟอร์เคยเข้ามาที่คฤหาสน์แห่งนี้มาก่อน ซึ่งเจนนิเฟอร์ก็ได้พบกับบันทึกของพ่อ ซึ่งอธิบายว่าดูเหมือนว่าแมรี่กำลังจะร่วมมือกับสองพี่น้องตระกูลแบโร ซึ่งแมรี่ก็เป็นหนึ่งในตระกูลแบโรเหมือนกัน ซึ่งเธอก็ตั้งครรภ์แล้วก็มีลูกฝาแฝดอย่างบ๊อบบี้แล้วก็แดน แล้วเธอก็ได้หาวิธีในการที่จะจัดการกับพ่อของเจนนิเฟอร์ที่รู้แผนการบางอย่างที่จะลากเอาเจนนิเฟอร์มาเกี่ยวข้อง แมรี่ก็เลยขังพ่อของเจนนิเฟอร์เอาไว้ อยู่ในนั้น 3 วันครับ แล้วก็ทำให้เขานั้นขาดอากาศหายใจแล้วก็เสียชีวิตในวันที่ 10 พฤศจิกายนปี 1986 ครับ เจนนิเฟอร์ได้พบศพของ พ่อตัวเองจนทำให้เจนนิเฟอร์นั้นไม่เชื่อใจแมรี่อีกต่อไปเพราะว่าได้รับรู้ความจริงแล้วเจนนิเฟอร์ได้ลงเข้าไปสำรวจที่ห้องทำพิธีกรรมบางอย่างนะครับแล้วก็ได้พบกับรูปแกะสลักที่อยู่ในคฤหาสน์ครับซึ่งเธอก็ได้รับรู้ว่าต้องหาวิธีในการจัดการกับบ๊อบบี้แล้วก็แดนครับซึ่งเธอก็ได้พยายามที่จะหาวิธีในการช่วยเหลือเพื่อนคนอื่นด้วยจนเธอสามารถเปิดประตูทางลับแล้วก็ได้พบกับสุสานใต้ดินครับเจนนิเฟอร์ได้เจอกับแมรี่ที่ใส่ผ้าคลุมแล้วก็กำลังจะเดินไปทำพิธีอยู่เจนนิเฟอร์ก็เลยปลอมตัวโดยการใช้น้ำหอมแล้วก็ผ้าคลุมสีดำครับเพื่อปลอมตัวเป็นแมรี่แล้วก็หลบเจ้าพวกหมาที่กำลังจะไล่เห่าเธอ ซึ่งเมื่อเธอได้พบกับห้องทำพิธีนะครับเธอได้พบกับลอตเต้ที่กำลังจะเสียชีวิตนะครับเนื่องจากว่าถูกทำเป็นพิธีกรรมในการบูชายัญนั่นเอง ซึ่งลอตเต้บอกว่า มีการสั่งเสียให้กับเจนนิเฟอร์ฟังว่า ถ้าจะเอาชนะเจ้าพวกบ๊อบบี้แล้วก็แดนเนี่ยต้องไปเปิดสวิตช์ที่หอนาฬิกาครับแล้วจากนั้นเขาก็จะสิ้นใจไป เจนนิเฟอร์เสียใจมากกับการตายของลอตเต้เจนนิเฟอร์เลยหาวิธีในการที่จะเปิดสวิตช์หอนาฬิกาจนสำเร็จครับจนเธอได้พบกับถ้ำ ที่อยู่ทางใต้ดินจะมีม่านอันนึงอยู่ซึ่งพอเปิดออกมาปุ๊บนั่นคือแดนบาโรพี่ชายของบ๊อบบี้บาโรที่มีลักษณะตัวขนาดใหญ่นะครับซึ่งมีความผิดปกติแล้วก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมในการบูชายัญอันนี้แดนบาโรตื่นขึ้นแล้วก็ไล่ล่าเจนนิเฟอร์ที่กำลังวิ่งหนีเจนนิเฟอร์เลยโยนถังน้ำมันแล้วก็มีการผลักเอาจุดไฟให้เกิดไฟไหม้จนทำให้แดนบาโรถูกเผา แล้วแผ่นดินก็ไหวครับเจนนิเฟอร์รีบวิ่งหนีออกมาในขณะที่ร่างเงาของแดนบาโรก็เหมือนจะมีการลุกขึ้นมาบางอย่างครับซึ่งอาจจะเป็นตัวของบ๊อบบี้บาโรนั่นเอง เจนนิเฟอร์ขึ้นลิฟต์มาที่หอนาฬิกาครับแล้วก็ได้เผชิญหน้ากับเจ้าบ๊อบบี้บาโรที่ถือกรรไกรนะครับเจนนิเฟอร์เลยเอาชนะมันได้โดยการเปิดสวิตช์หอนาฬิกาจนทำให้บ๊อบบี้บาโรปวดหัวครับแล้วก็ได้ยินเสียงนาฬิกาแล้วก็ตกลงมาจากที่สูงทันที แต่ว่าแมรี่ก็เข้ามาขัดขวางครับแล้วก็ต้องการจัดการกับเจนนิเฟอร์แต่ว่าเจนนิเฟอร์นั้นเกือบจะพลาดท่าตกลงไปแต่ก็ได้รับการช่วยเหลือจากอีกาที่เจนนิเฟอร์ปล่อยมาก่อนหน้านี้แมรี่เลยโดนอีกาไล่กัดแล้วก็ตกลงมาจากที่สูงครับ และเหตุการณ์ก็จบลงที่ แอนรอดตายครับในขณะที่เจนนิเฟอร์ก็รอดตายจากเหตุการณ์นี้เหมือนกันทั้งคู่ก็เลยมาดูหอนาฬิกาด้านบนที่เป็นมุมสูงนะครับในขณะที่ฝนก็ตกและเหตุการณ์ก็จบลงครับ ส่วนฉากจบอื่นๆเนี่ยก็จะมีความคล้ายกันนะครับนั่นก็คือเจนนิเฟอร์จะรอดตายคนเดียวนะครับแล้วก็สามารถจัดการกับแมรี่แล้วก็บ๊อบบี้ได้สำเร็จนั่นเองนะครับแต่ว่าเธอจะรอดตายคนเดียวครับในขณะที่ฉากจบอื่นๆเนี่ยตัวของแมรี่เนี่ยจะเอาตัวรอดโดยที่ไม่ได้ตามหาเบาะแสอะไรนะครับพยายามที่จะขับรถหนีออกจากคฤหาสน์อย่างเดียวทำให้ตัวของบ๊อบบี้ที่ถือกรรไกรก็ไล่ล่าแมเจนนิเฟอร์จนเอาตัวรอดไม่ได้นั่นเองถึงแม้ว่าจะออกจากคฤหาสน์ก็ตามมันก็ยังตามไปถึงที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเพื่อที่จะจัดการนั่นเองนะครับ และนี่ก็เป็นในส่วนของตัวเนื้อเรื่องของ The Clock Tower ภาคแรกนะครับที่อาจจะมีการเชื่อมโยงไปสู่เนื้อเรื่องภาคที่2ด้วยแล้วก็เนื้อเรื่องในบทของ PlayStation 1 ด้วยนะครับซึ่งแน่นอนว่านี่ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ทั้งหมดนั่นเองนะครับ ยังไงขอบคุณทุกคนมากครับที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากเพื่อนกดไลค์ฝากติดตามด้วยกันนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Dread and sorrow, deserted shame. Why so spiteful and fearful? Clock tower.